You move it, you make my P P going, going, going. When she moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
ShortStories ตอน เพื่อนร่วมชั้นที่เชื่อถือได้ Mei เรียกอาโนโคจิไปพบเพื่อที่เธอต้องการคำแนะนำจากเขาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เธอไม่สามารถเริ่มต้นบทสนทนาได้ เพราะความกลัวของเธอที่มีต่ออาโนโคจิ เธอรู้สึกเสียใจที่ทำให้อาโนโคจิมาเสียเวลา แต่อย่างไรก็ตาม Mei พยายามถามอาโนโคจิเกี่ยวกับโยสุเกะฮิราตะ คนที่เธอแอบชอบ อาโนโคจิบอกว่าเขากับฮิราตะนั้นไม่ได้สนิทอะไรกันมาก Mei กลับปฏิเสธเสียงแข็งไปว่าฮิราตะชอบพูดเสมอว่าอาโนโคจิเป็นคนที่น่าเชื่อถือ และมีระดับความสามารถที่เก่งที่สุดในชั้นเรียนฮิราตะเป็นคนชอบห่วงใยเพื่อนร่วมชั้นมากกว่าใครๆ ชื่นชมอาโนโคจิอยู่บ่อยครั้งจนทำให้เธอต้องประหลาดใจ เธอรู้สึกว่าฮิราตะมีตัวตนราวกับอากาศ ซึ่งเป็นความคิดที่ยากที่จะอธิบายได้ และรู้สึกว่าอาโนโคจิค่อนข้างน่ากลัวแม้ว่าจะแตกต่างไปจากซูโรก็ตาม หลังจากนั้นเธอก็ถามอาโนโคจิไปว่ามีคนที่แอบชอบฮิราตะอยู่ไหม เพราะตอนนี้ฮิราตะเลิกกับคารุซาวะเคแล้ว Mei รู้สึกว่าเธอไม่มีความกล้าพอที่จะสารภาพรักกับฮิราตะได้ เพราะเธอรู้ว่าอาจจะถูกปฏิเสธ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจขอคำแนะนำจากอาโนโคจิ ซึ่งอาโนโคจิก็ได้บอก Mei ไปว่าเธอต้องเอาชนะความกลัวภายในจิตใจของเธอให้ได้ และสารภาพความรู้สึกของเธอที่มีต่อฮิราตะ และทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความเขินอาย สะท้อนถึงคำสารภาพรักของเธอที่มีต่อฮิราตะ ถ้าพวกเธออยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ